แล้วจัดกรรมการมาแบบ กะว่าปีนี้ถ้ามึงจะได้มึงต้องชนะอย่างเดียวอะอะไรเงี้ย
ธรรมดา
เออทีมแม่งหน้าเสือแม่งไม่ใหญ่บิ๊กฮันมัน อย่างว่าแหละตอนต้นฤดูกาลแกไปก่อวอกับทีมเพื่อนสมาคมไง ทีมป้าต่ายเรื่อง VAR แหละ
เฮ้ย เอาจริงอะ
โอ้ก็ไอ้นั่นอะ เวลาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะเวลาบุรีรัมย์ผมแนะนำให้ใช้ VAR ครับอะไรนั่นน่ะไอ้จำได้ป่ะตอนต้นฤดูกาล
เขาก็ยังดีกว่าไอ้นี่ล้อตัว มาดามแป้งหม้อแปงหม้อแตกสองรอบมันอะ
เออ
มาดามแป้งแม่งสวยเดี๋ยวก่อนนะ หาว่า
16 ล้านอ่ะ16ล้านเป็นเหตุอ่ะ หม้อแปลงระเบิดสองรอบ
อืม
ใช่ไหมมันจะติดผนังหูเลยใช่ไหม
ก็ไอ้ที่เขาถ่ายตัวเองดูนั่นแหละ นี่ไง ตรงเนี้ย เดี๋ยวพอมันออกตัวเองก็จะโล่งแล้ว เนี่ยตรงนี้ที่ตัวเองรู้สึกรำคาญนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเขาคาดหัวก่อน
แต่ไอ แต่เอออย่างว่านะอบจก็ แต่อบจฐานเสียงก็เพื่อไทยอยู่แล้วในเชียงรายไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะ เพราะดูตัวแข่งตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักอ่ะ
ส่วนใหญ่เวลาแพ้เพราะประมาท ที่แพ้กันเพราะประมาทอย่างเดียว
แต่ของเชียงรายเนี่ยสสก็มีสสโฮมนะ
โอเค
ที่ว่าเป็นสสเชียงรายอ่ะบัญชีรายชื่อกับสสเขตอ่ะ
ไม่อ๋อ อาโฮมลูกยอยอเขานี่
เออ
จริงตอนหลังแทบไม่ใส่ใจการเมืองเลย
เออ
เพราะว่า ยังไงดีอะ ตัวชื่อเขาไปอยู่ในบัญชีดำของตำรวจกับทหาร หน้าเฟซก็มีแต่คนตามเลยขี้เกียจสนใจไง
เออ
ตอนนี้ก็แอบเชียร์อย่างเดียว ทำอะไรรุนแรงไม่ได้ทำอะไรแบบเก่าไม่ได้
เออ
ห้าวไปก็ติดคุกลูกเมียลำบากอีก
เออ
แอบเชียร์เด็กดีกว่า เขาเรียกอะไรเชียร์ทางท่อน้ำเลี้ยง
112นี่แม่งจับอุ้มหาย
แต่เด็กโอ้เด็กฉลาดมากเลยอะชอบเด็กๆอะเด็กเด็ก
เออแม่ง create นะ
ยุคนี้โคตรฉลาดเลยอะ
แม่ง create เรื่องการชุมนุมเหลือเกินเลย
เด็กฉลาดและกล้าหาญมากกล้าหาญกว่ารุ่นเราอีก จุดที่ตัวเองปัญหาเนี่ยคือจุดตรงนี้นะเพราะว่าสาเหตุเดียวก็คือ
มันแห้ง
แห้งหนึ่งอ่ะแล้วตัวเองคันแต่คิดว่าไม่น่าถึงกับขนาดหูอื้อ
เออ
ถ้าหูอื้อน่าจะเป็นเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องนอนไม่พอ ตรงนี้เข้าใจว่า cotton bud เนี่ยพอมันมาถึงตรงเนี้ย cotton bud มันสีนึกออกไหม
ครับ
แต่พอหลุบลงไปตรงเนี้ยมันเป็นเนินแล้วมันไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงตัวเองก็จะรู้สึกคันแค่ตรงนี้
เออครับครับ
ตรงเนี้ย สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี่ก็คือขูดไอ้ขี้หูบางๆตรงเนี้ยออก ตรงนี้ไม่น่าเท่าไหร่ แต่ดูจากวิธีที่เขาขูดอย่างแรงอย่างเงี้ยนะแล้วตัวเองยังไม่เจ็บนี่แสดงว่าตัวเองเอาไม้ cotton bud อะไรปั่นทุกวัน
เอาไอ้ไม้แคะหูครับ
อ๋ออย่างมันเลยใช่ไหม
<laughs> ครับ
มาตอนนี้เขาจะล้างไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยละลายขี้หูตัวเอง
ก็
ตัวเองไม่เคยเจออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคย
นั่นไงตกอกตกใจใช่ไหมเขาไม่ได้ตกใจด้วย
<laughs> ผมก็นึกว่าพี่แบงค์อยู่ในเมืองนั่นนะหมู่บ้านเนี่ยเคยเห็น location อ๋อนี่ออกมานอกเมืองก็ดี
location นี่เขาไป ตอนแรกๆเขาส่งไม่เป็นหรอกเขาไปถามลูกเขาลูกเขาสอนให้ทำ และถ้าอยู่ๆให้เปิดในเฟซเขาก็ไม่รู้อยู่ดีอะ
เออ
แต่เนี้ยลูกมันก็บอกว่าให้กลับมาที่เก่าที่อยู่ในไลน์แล้วก็เปิดจากไลน์แล้วก็ออกมาได้แล้วค่อยก๊อปลิงก์แล้วก็ไปส่งในไอ้อย่างนั้นก็เลยทำเป็น
เออ ของเก่านู่นอยู่แถวโอเวอร์บุ๊กที่ส่งมาเนี่ย
จริงเหรอ
เออ location บ้านเลยนะ
ไม่รู้เรื่อง
เออเคยเห็นพี่แบงค์ส่งพวก ลิงก์ ร้านตัดผมให้
นั้นน่าจะผิดแล้วล่ะเขามั่ว
เออ นู่นน่ะแถวโอเวอร์บุ๊กแถวเกาะลอยนู่นน่ะ ร้านน่ะ
จริงๆมันอยู่หน้าไนท์บาซ่า
เออใช่ไหม
ใช่ นี่เนี่ยไอ้บริเวณตรงเนี้ยที่ตัวเองจะมีปัญหาเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้น้ำยาตัวนี้มันจะดีอยู่อย่าง นอกจากละลายขี้หูแล้วมันยังมีไอ้ความชุ่มชื้นเข้ามาแทนและสังเกตมันจะเหนียวเหนียวและพอไอ้เหนียวเหนียวเนี่ยเราขัดเราถูไปถ้ายังไม่ได้แรงพอจนเนื้อถลอกนะ
เออ
ไอ้ความเหนียวความชุ่มชื้นของมันที่เป็นน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวไม่แห้งและเราไม่ระคายเคืองตอนหลังจากที่เราไปแคะหูแล้วไง
ครับ
มันจะดีอย่าง อันเนี้ย อันในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็แค่ไปขูดข้างที่เดิมของตัวเองแต่ว่า ไอ้จุดที่ตัวเองมีปัญหาให้มันเอาออกเพราะว่าตัวเองน่าจะมองไม่เห็นไอ้ตรงนี้มันเป็นแผ่นบางๆ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันหายหมดละ
อ่า
เพราะว่ามันโดนในนี้ขูดเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบของเหลวเหมือนขี้โคลนขี้ไคลอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันจะง่าย
นึกว่าเป็นก้อนใหญ่
โอ้ไม่ใหญ่หรอก ก้อนบางนิดเดียวเอง
เออ
เฮ้ยพวกกรุงเทพมันจะมาไหมกวางกุงอะเที่ยวเนี้ย
เจ๊เก๋
โอ้แม่งบ้า
เจ๊เก๋จะมาบวชชี วันที่20นี้ไปเชียงแสน
มันไปทำอะไรมัน
บวชชีไงช่วงนี้ สามีแกไม่ค่อยได้บินอ่ะ ก็กระทบเหมือนกันนะเจ๊เก๋นี่
อ๋อกัปตันเหรอ
เป็นสจ๊วต
อืมก็นึกว่ามันบวชชีเพราะหนีรัก
แล้วก็โรงงานก็ส่งออกไม่ได้ไงโรงงานอาหารแล้วก็ว่า
อืม
โรงงานอาหารส่งขายส่ง
อืม
นำเข้าส่งออกลำบากกันช่วงนี้ คงจะมาพักผ่อนบวชชีน่าจะอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นี่แหละเห็นแกบอกหรือบวชเชียงแสน
อ๋อเจ๊เก๋มันมากับลูกไอ้ลูกชายสองคน
ใช่
มันว่ามันมาทำบุญ
อืม
และไอ้เอ๋อะ
พี่เอ๋ไม่มา
อืม
มารอบที่แล้วไงก็มา
อ๋อใช่ใช่ใช่มันมาสุโขทัยไงแล้ว มันก็ต้องเลือกเอาไง
เออเลือกเอาระหว่างแมตช์ในบ้านกับแมตช์สุโขทัย
อืมอืม เพราะว่ามันติดกันเกินไปแม่ง
ใช่ โอ้แต่แม่งถี่เกิน
อืม
นัดที่ผ่านมา แข่งเทโลเสร็จแม่งล่อ FFE ว่า FA ครับมันเจอทีม
อืม
ไอ้นั่นไงแต่ก็เกือบตาย
อืม
<laughs> จัดตัวเด็กลงแม่งเล่นไม่ได้เรื่องเลย
ทางนู้นอยู่ๆก็พร้อมใจกันวิ่งเก่งมากเลย
เออ นนทบุรีแม่ง เออแม่งมาสู้อ่ะ นึกว่าจะสบายสบาย
ไม่รู้มันกัดฟันวิ่งอะไรกันเพราะตอนเห็นเล่นกับพวกเดียวกันก็ไม่เห็นมันจะวิ่งกันเท่าไหร่
ใช่ไหม
อืม
มันก็เหมือนแบบประมาณว่าพอมาเจอทีมแบบไทยลีกมันก็แบบ เล่นให้แมวมองดูไงเผื่อนักเตะมันจะได้แบบ ทีมใหญ่ซื้อตัวมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็สมัยที่เราอยู่ทีมระดับล่างอ่ะพอเราได้เตะกับเมืองทองหรือเทโรโอ้ยคนเต็มสนามที่ไอสนามอบจไอสนามกีฬากลางอ่ะ
อบจเก่าอ่ะ
เออเขาก็ยังไปยืนดูอยู่เลยอะไม่ใช่ยืนดูยืนอยู่บนอัฒจันทร์อ่ะเขาว่าตื่นเต้นจะตายเวลามีบอลเงี้ยเขาชอบดูบอล พอมีบอลสโมสรให้ดูเงี้ยเขาแทบจะลืมบอลทีมชาติไปเลยอ่ะ
เออ ทีมชาตินี่ป่าปลายปี
ก็เลยเคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมในไอ้ประเทศอื่นๆเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับสโมสรไม่ให้ความสำคัญกับทีมชาติและแฟนบอลของไอ้สโมสรไม่ happy กับเรื่องทีมชาติเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันจะเจ็บมากกว่าก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ตัวมันเจ็บ เออต่างประเทศก็ถึงแม้เนี่ยครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เชียร์นะก็ยังเชียร์อยู่
ไม่ค่อยอิน ต่างประเทศนี่เขาไม่ค่อยอิน
อืม ก็ยังเชียร์ทีมชาติอยู่อะแต่ถ้าว่าอินจริงๆเนี่ยกับไอ้บอลในบ้านเรามากกว่า
เออ
มันน่าจะเป็นเหตุจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สำนึกรักท้องถิ่น
ท้องถิ่นนิยมอะ
ใช่แล้วตัวนี้เป็น เรื่องสำคัญเลยในการที่จะหาตลาดและขยายตลาดของ สโมสรต่างๆ
แต่พูดถึงในห้างนะหาเงินเก่งแต่ว่าอะ การเมืองมันมีธุรกิจ หลายอย่างนะ มีการ
อืม
ถามว่าทำสโมสรต่างจังหวัดนี่รายได้ ก็ไม่ได้กำไรขาดทุนนะขาดทุนอย่างเดียวไม่มีคำว่ากำไรหรอก
ไม่เคยเห็นสโมสรในโลกนี้มีกำไรนี่
เออ แต่พูดถึงแกหาเงินสปอนเซอร์เก่งไง
ก็
เออ
นั่นเป็นเรื่องปกติควรเป็นเช่นนั้นน่ะ
connection นะใช่ไหม connection นักการเมืองอะ
จริงๆเนี่ยเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาเพราะสาเหตุเดียวคือเขาออกตังค์มากสุดอะ
เออใช่เงิน
แต่พอถึงจุดหนึ่งพอเขาเข้าใจลดทิฐิแล้วเขาเข้าใจปัญหาเนี่ย
เออ
เรื่องต่างๆก็น่าจะไปได้ดีอะอย่างน้อยเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่า3 ปีนี้เราได้แชมป์มาตลอด
เออใช่
ใช่ไหม อาจจะมีปีนี้ผิดพลาดบ้างแต่ก็ยังไม่เป็นไรอ่ะยังมีเวลาแก้ไขตั้งเยอะอะ
ใช่มีนะ
ที่หนึ่งไม่ได้ก็ขอที่สองที่สองไม่ได้ก็ขอ3 4 อ่ะ
แต่รูปเกมอ่ะมันดีแต่ว่ามันแบบจังหวะไม่ได้แค่นั้นเอง แมตช์บุรีรัมย์เนี่ยแม่งโคตรแสบ ส่ง
อ๋อปล่อยมันเถอะ
เออ
เรื่องมันแล้วไปแล้ว
แมตช์บีจีก็เล่นดีอะแต่แม่งบิวมันเสือกมันเจ็บอีก กำลังเข้าขากับไอ้จ้าจ้า
ชื่อมันก็บอกแล้วจ้าจ้า
จ้าจ้า แต่แมตช์สุโขทัยนี่คือแบบโอ้มันก็คงล้าเงี้ยแม่งเท่าไหร่3แมตช์
เอาแล้วเฮ้ยใช้ได้แล้วไหมหายเออ
อาทิตย์ครึ่ง ครับ
โอเค จบ